สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เรื่องการบวกจำนวน2จำนวนที่ผลบวกไม่เกิน10นะคะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการบวกที่ผลบวกเป็น10นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันในวันนี้นะคะครูมีเกมมาฝากอีกแล้วจำได้ไหมเอ่ยเกมเปิดป้ายนั่นเองค่ะภาพปริศนาด้านหลังนั้นคืออะไรกันนะ เดี๋ยวเราไปลองเปิดป้ายกันดีกว่านะคะว่า เราจะเจออะไรบ้างต้องการหมายเลขอะไรดีเอ่ย4และกันอุ๊ยอะไรเอ่ย ไปกันต่ออาจจะยังเดากันไม่ได้ เอ้าอะไรคะเนี่ยดูสิคะ น่าจะยังไม่รู้ อะไรเอ่ยเป็นเส้นๆสีครีมๆดูสิคะ ไม่เป็นไรเราเปิดกันต่อ อะไรนะลองเปิดอีกสักแผ่นป้าย เลขอะไรดีเลขอะไรดี20ไม่เจออะไรเลย เลข1อุ๊ย เริ่มชักคุ้นๆแล้วใช่ไหมคะ อะไรนะ เปิด ทุกคนน่าจะคิดเหมือนครูแล้วใช่ไหมคะว่าอันนี้คือรูปอะไร น่าจะตอบกันได้แล้วงั้นเราไปดูเฉลยทั้งหมดเลยนะคะว่ามันคือรูปอะไร เราไปดูกันเลยดีกว่า แทนนั่นก็คือ มือทั้งสองข้างของเรานี่เองมีทั้งหมด10นิ้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาร้องเพลงคู่10กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตั้งใจฟังดีๆนะคะ รวมกันเป็นคู่10รวมกันเป็นคู่10 1คู่กับ9 2คู่กับ8 3คู่กับ7 4คู่กับ6 5คู่กับ5 6คู่กับ4 7คู่กับ3 8คู่กับ2 9คู่กับ1และ10คู่กับ0นั่นเองค่ะ อีกสักรอบอาจจะจำไม่ได้ ร้องไปพร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ 1 คู่กับ 9 2 คู่กับ 8 3 คู่กับ 7 4 คู่กับ 6 5 คู่กับ 5 6 คู่กับ 4 7 คู่กับ 3 8 คู่กับ 2 9 คู่กับ 1 และ 10 คู่กับ 0 เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ เย้ เก่งที่สุดเลยนะคะทีนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่า 1 บวก 9 เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ 2 บวก 8 ก็เท่ากับ 10 นะคะ 3 บวก 7 เท่ากับ 10 4 บวก 6 ก็เท่ากับ 10 5 บวก 5 เท่ากับ 10 6 บวก 4 เท่ากับ 10 7 บวก 3 เท่ากับ 10 8 บวก 2 เท่ากับ 10 9 บวก 1 ก็เท่ากับ 10 และ 10 บวก 0 ก็เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ อย่าลืมเพลงของคุณครูนะคะ เพลงคู่ 10 นะคะ รวมกันเป็นคู่ 10 รวมกันเป็นคู่ 10 1 คู่กับ 9 2 คู่กับ 8 3 คู่กับ 7 4 คู่กับ 6 5 คู่กับ 5 6 คู่กับ 4 7 คู่กับ 3 8 คู่กับ 2 9 คู่กับ 1 และ 10 คู่กับ 0 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ทีนี้นะคะ ให้นักเรียนเติมจำนวนที่ผลบวกเป็น 10 นั่นเองค่ะ สังเกตสิคะว่าขนมปังในกลุ่มแรกมีทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย นับดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 5 ชิ้นนั่นเอง 5 แล้วนับต่อไปอีกกี่ชิ้นล่ะถึงจะครบ 10 ชิ้น เรามานับพร้อมกันนะคะ 5 แล้ว 6 7 8 9 10 นับกลุ่มที่ 2 ที่เราเติมขึ้นมาสิคะว่ามีอีกกี่ชิ้นเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ มีทั้งหมด 5 ชิ้นนั่นเอง ดังนั้นกลุ่มที่ 1 ก็คือ 5 ใช่ไหมคะ และกลุ่มที่ 2 ก็คือ 5 5 บวก 5 จึงได้เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเลขที่หายไปนั่นก็คือเลข 5 นั่นเองนะคะ 5 บวก 5 เท่ากับ 10 นะคะ ต่อไปเป็นลูกชิ้นนะคะ ดูสิคะว่ามีกี่ไม้ในกลุ่มแรก ลองนับดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ 7 ไม้นั่นเองนะคะ7 ไม้แล้วนับต่อไปอีกกี่ไม้ละถึงจะครบ 10 7 แล้วนะคะ 8 9 10 กี่ไม้คะในกลุ่มที่2 3 ไม้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ทางด้านล่างได้ก็คือ 7 บวกอะไรเอ่ย ในกลุ่มที่2ที่เติมเข้ามา กี่ไม้คะ 3 ไม้ ดังนั้น 7 บวก 3 เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ อันนี้เคยกินหรือเปล่า น่าจะเคยกินกันนะคะ นั่นก็คือซูชินั่นเองของอร่อยเลย ดูสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ยในจาน ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 6 ชิ้น 6 แล้ว อีกกี่ชิ้นจึงจะครบ 10 ชิ้นล่ะคะ เรามานับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 อีก 4 ชิ้นใช่ไหมคะ ไหนลองนับสิคะ ตอนแรกมี 6 ชิ้นแล้ว เป็น 7 8 9 10 เพิ่มมาอีก 4 ชิ้นนั่นเองนะคะ 6 บวก 4 จึงเท่ากับ 10 นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย น่องไก่นะคะ มีทั้งหมดกี่น่องลองนับดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 8 น่องนั่นเองค่ะ เอา 8 ไว้ในใจนับต่อไปอีกกี่ชิ้นถึงจะครบ 10 คะ 8 แล้ว 9 10 อีกกี่ชิ้นเอ่ย 2 ชิ้น ดังนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกด้านล่างได้เป็น 8 บวก เท่าไหร่เอ่ยที่เพิ่มเข้ามา 2 นะคะ 8 บวก 2 เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเป็นขนมกันบ้างค่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนจะต้องเคยกินกันแน่ๆเลย ขนมปูไทยนั่นเอง ปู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 ไทย จำได้ใช่ไหมคะ ในโฆษณา ทีนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ นับจำนวนของขนมปูไทยสิคะว่าในกลุ่มแรกนั้น มีขนมปูไทยทั้งหมดกี่ห่อคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 9 ห่อนั่นเองนะคะ อ้าว 9 แล้วบวกกับอะไรจึงจะได้ทั้งหมด 10 ห่อล่ะคะ เอา 9 ไว้ในใจนับต่อไปอีก 9 แล้ว 10 นั่นเอง เพิ่มมาอีก 1 ห่อใช่ไหมคะ ดังนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 9 บวก บวกอะไร บวก 1 ใช่ไหมคะ 9 บวก 1 เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเติมจำนวนที่ผลบวกเป็น 10ครูกำหนดมาเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ 10 บวกอะไรเอ่ย เท่ากับ 10ถ้า ไม่รู้นะคะ ลองฝึกนับ ฝึกร้องเพลงที่ครูเคยให้ร้องไปเมื่อต้นคลิปนะคะ เพลงคู่ 10 จำได้ไหมเอ่ย นักเรียนก็ลองร้องดูนะคะ และคำตอบนั่นก็คือ 10 บวกอะไรได้เท่ากับ 10 คะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลยค่ะ 10 บวก 0 นั่นเองนะคะ 10 บวก 0 เท่ากับ 10 ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ไปดูกันข้อต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเติมจำนวนที่ผลบวกเป็น 10 3 บวกอะไรเอ่ยเท่ากับ 10 คะ ถ้าจำไม่ได้ลองร้องเพลงดูสิคะ เพลงคู่ 10 ของเรา 1 คู่กับ 9 2 คู่กับ 8 3 คู่กับ 7 ค่ะ 3 บวก 7 จึงเท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ ต่อไป 10 เท่ากับ 6 บวกอะไรคะ 6 บวกอะไรจึงได้เท่ากับ 10 นะ เราลองร้องเพลงที่ ครูเคยสอนไปเมื่อต้นคลิปดูสิคะ เพลงคู่ 10ลองพร้อมกัน 1 คู่กับ 9 2 คู่กับ 8 3 คู่กับ 7 4 คู่กับ 6 5 คู่กับ 5 6 คู่กับ 4 นั่นเองค่ะ ดังนั้น 10 เท่ากับ 6 บวก 4 นั่นเองค่ะ ข้อต่อไป 10 เท่ากับ 8 บวกอะไรเอ่ย นักเรียนอาจจะลองใช้วิธีการนับในใจหรือร้องเพลงคู่ 10 ของครูก็ได้นะคะ งั้นลองเอา ตัวเลขไว้ในใจนะคะเขากำหนดมาให้เป็น 8 ใช่ไหมคะ 8 บวกอะไรจึงได้เท่ากับ 10 นะ ลองเอา 8 ไว้ในใจ 8 แล้ว 9 10 กี่นิ้วเอ่ย 2 นิ้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเลขที่ขาดหายไปนั่นก็คือ 2 นั่นเองค่ะ 8 บวก 2 เท่ากับ 10 ค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ 10 เท่ากับ 1 บวกอะไรเอ่ย 1 คู่กับ 9 นั่นเองนะคะ 1 บวก 9 เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ